สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์จ้าวไก่นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนแตงกวานะครับ ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พามาชมสวนแตงกวากันนะครับ ท่านที่ติดตาม รับชมช่องมิสเตอร์จ้าวไก่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เกี่ยวกับ การ แก้ไขปัญหา แล้วก็การดูแลพืชหลายๆพืชนะครับ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องไวรัส ใน พืชหลายๆพืชที่เป็นปัญหากันอยู่ ผมเองก็จะพามาดูวิธีการป้องกันแล้วก็การแก้ไขปัญหา เพื่อให้ท่านได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ปัญหาที่ลดลง ผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้น ก็ รับชมกันไปนะครับสำหรับวันนี้พามาดู พืชอีกชนิดหนึ่งก็คือแตงกวาเล็กเนี่ยที่หลายท่านนิยมปลูกเราก็จะมีปัญหาเรื่องไวรัสใบด่างยอดหงิกนะครับ ประจำครับ แต่เราก็มีวิธีการป้องกันและก็การแก้ไขนะครับ มาดูกันเลย นี่ต้นที่เป็นไวรัส สำหรับหลายๆท่านก็ปลูกอยู่ แต่ว่า มันจะไม่ยอดมันจะไม่เดินขนาดนี้นะครับ นี่ก็ยอดเดินสู้กับต้นที่ไม่เป็นเลย เนี่ยแหละครับวิธีการป้องกันแล้วก็การแก้ไขปัญหาโดย ใช้ตัว Line07 กับบลูมีโน่ตั้งแต่เล็กๆนะครับ บวกกับยาฆ่าแมลง จริงๆหลายๆท่านถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าต้องถอนทิ้งถอนทิ้งนะครับ นี่ถ้าถอนนี่ก็คงจะถอนลำบากแล้วครับ แต่ถ้าถามว่าถอนทิ้งดีไหมมันก็ดีครับ แต่เราก็มีวิธีการป้องกันอยู่ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องถอนทิ้งก็ได้ครับ เราก็ฉีดยา ช่วย กระตุ้นภูมิต้านทานของพืชสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะช่วยได้จะติดลูกเหมือนปกติ แต่ลูกมันอาจจะไม่สวยเหมือนชาวบ้านเขา แต่การลามระบาดเนี่ย มันก็จะลดน้อยลงไปเนี่ยท่านดูโดยรวมๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกแตงกวาอยู่ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะ เอาตัว Line07 กับบลูมีโน่นะครับ การติดลูก ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เขาเก็บลูกโคนอยู่นะครับ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นลูกกลาง เนี่ยติดเยอะอยู่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม ส่วนใหญ่ผมไปผมก็ไปคนเดียวครับ ไม่มีผู้ช่วยอะไร เนี่ยก็คืออยากจะพามาดูว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาเรื่อง ยอดจู ยอดไม่โต ยอดไม่เดินได้ นี่อายุแตงกวา 35 วันนะครับ จริงๆถ้าเนี่ยค้างพวกนี้มันสูงกว่าผมอีก ฉะนั้นท่านก็ ต้องเอาไปใช้แหละครับ เป็นแล้วมันก็ยัง ยับยั้งการระบาดได้นะครับ แต่ใช้ตั้งแต่เล็กเนี่ยมันก็จะได้ผลดีมากๆ เพราะว่ามันต้นที่ไม่เป็นเนี่ยมันจะโตเร็วมากครับ ยอดเดินดีมาก ไปดูข้างล่างการติดลูกเป็นไงบ้าง ก็ติดลูกดีนะครับ เขาก็เริ่มเก็บน่าจะ เป็นที่3อันนี้ดูแล้วปลูกแน่นไปหน่อยครับ <laughs> จริงๆถ้าห่างกว่านี้ได้ก็ดี แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะบางท่านก็ ใส่ไปก่อน เพราะว่ากลัวมันเป็นปัญหาเรื่อง ยืนตายต้นบ้าง เรื่องไวรัสบ้าง ก็เลยทำให้หลายๆสวนเนี่ยเขาก็ ปลูก ระยะปลูกเนี่ยอาจจะแน่น แล้วก็หยอดเมล็ดแน่นนะครับ เนี่ยเป็นไวรัสครับ ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไหม มีโอกาสเป็นตลอดเลยตั้งแต่เล็กๆเลย แต่หลายๆท่านเนี่ยเจอแล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ ก็ ใบ สีสันสวยงามครับ ยอดก็เดินดีครับ พวกผักลูกทุกชนิดนะครับ ยิ่งผักเถาเนี่ย ยอดกับแขนงมันต้องเยอะๆนะครับ มันถึงจะได้ลูกเยอะ ไวรัส เนี่ยให้ดูชัดๆเลยว่าปกติเนี่ยมันยอดไม่เดินถึงขนาดนี้ครับ นั่นก็สุดตะข่ายนะครับ เนี่ยพามา ดูสวนแตงกวา สวนจริงๆนะครับ การติดดอกออกผลก็ดีครับ ถ้าท่านดู ข้างใน คือส่วนเนี้ย เขาใช้ Line07 บลูมิโน่ แล้วก็ตัว Impact ด้วย ตัว Impact เนี่ยจะเป็นตัวเสริม ในการ สร้างความแข็งแรงให้กับพืชนะครับ มันจะ ช่วยในการผสมเกสร ลูกก็จะใหญ่ไวโตไว ได้น้ำหนักดี ไม่ค่อยฝ่อ ไม่ค่อยร่วง แต่ถามว่ามีไหม มันก็มีเพราะว่าการฝ่อเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากอะไรเลย เกิดจากการใช้ยา ฆ่าเพลี้ยฆ่าไรของเราเนี่ยแหละ บางทีมันฉีดไปเนี่ย มันไปโดนดอก หรือว่าโดนลูก เล็กๆที่กำลังจะผสมเกสรอยู่ก็ทำให้ลูกฝ่อ มันก็มีครับ หรือเรื่องอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงมันก็มีครับ ฉะนั้น ท่านก็ป้องกันไว้ ถ้าอยากจะเพิ่มเติมก็ตัว Impact นะครับ เนี่ยการติดดอกออกผล ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นสวนแตงกวานะครับ สำหรับท่านที่ปลูกอยู่ก็ลองดูครับ เนี่ยมันก็จะเป็นกระจุกกระจุกแหละครับ ที่เป็นไวรัส แต่ยอดมันเนี่ยก็เดินนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ ฉะนั้นท่านที่ปลูกอยู่นะครับ ไม่ต้องรอครับ ฉีดพ่นมันตั้งแต่เล็กๆนี่แหละ เนี่ยเป็นไหม เป็นครับเนี่ย แต่เป็นมันก็อยู่ร่วมกันได้ครับ ยาไวรัสในท้องตลาดเนี่ย ถามว่ามีเยอะไหม เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ที่ใช้แล้วช่วยพืชได้จริงๆอ่ะ ผมว่ามันมีค่อนข้างน้อยครับ ก็เป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกตระกูลแตงอยู่ครับ ท่านก็จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นครับ ตัว Line07 นี่เก่งเรื่องไวรัสมากเลยนะครับ ส่วนบลูมิโน่เนี่ยมันจะกระตุ้นการเจริญเติบโต ทุกส่วนของพืชเลย การแตกแขนง ยอด การติดดอกออกผลนะครับ แล้วก็ต้นก็ไม่โทรมด้วย ก็ใช้ร่วมกันไปได้เรื่อยๆ ก็สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับ แน่นไหมครับ แทบไม่มีที่ยืนแต่อย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีครับ มันฉีดยาลำบากครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้เนี่ย ส่วนนี้ใช้ตั้งแต่เล็กๆเลยตัว Line07 Lumino แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือ ตัว Impact เข้าไปนะครับ ต้นก็ จะประมาณนี้เลย ก็ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามไว้นะครับ ท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆ ถูกใจก็ กดไลค์ อยากแบ่งปันข้อมูล ให้คนอื่น หรือว่าเก็บไว้ดูเองก็กดแชร์ไว้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ